ญาติธรรม แล้วก็พี่น้องชาว บ้านสะปันพี่น้องผู้นำชุมชนท้องถิ่นท้องที่ ตำบลดงพญาและก็อีกหลายๆตำบลไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันจากตำบลภูฟ้า ท่าน คุณพ่อคุณแม่จากหมู่บ้านต่างๆญาติธรรมทั้งหลายนะครับแล้วก็พี่น้อง ของ ลูกหลานของ แม่ชีบุญธรรม อารยธรรมนะครับที่ได้มาอารยบรรณานะครับที่ได้มาร่วมในงาน ยกเสาเอกสร้างพระธาตุฆ้องแลณ สถานที่วัดสะปันแห่งนี้ ในนามพี่น้องชาวบ้านสะปันต้องกราบขอบพระคุณ คณะทีมงานโดยเฉพาะท่านอาจารย์วิสุทธิศักดิ์ปทุมสุวรรณนะครับที่ได้เป็นผู้ออกแบบองค์พระธาตุ พระธาตุเราสร้างออกแบบไว้ประมาณอยู่ ห้าอาณาจักรให้มารวมอยู่ในองค์พระธาตุองค์เดียว ตั้งงบประมาณไว้ยี่สิบห้าล้านนะครับที่ก่อสร้างพระธาตุตอนตอนนี้ได้มาแล้ว หนึ่งแสน เหลืออีกนิดเดียวครับเหลืออีกนิดเดียว ตอนนี้มีทุนอยู่แล้วหนึ่งแสนนะครับท่านพระท่านอาจารย์พระครูไพโรจน์ครับ แซวเล่นนะครับ ไม่มีงบประมาณที่ตั้งไว้เป็น เป็นล่ำเป็นสันตรงนี้นะครับอาศัยพลังบุญจากพี่น้องชาวพุทธเราทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมกันเป็นพลังบุญเป็นเจ้าภาพร่วมกันคน คนละเล็กคนละน้อยนะครับหล่อหลอมรวมกันเป็นพลังสามัคคี พลังศรัทธาในพระพุทธศาสนา ซึ่งที่ตั้งวัดสะปันแห่งนี้นะครับเป็นเมืองเก่ามีคูเมืองรอบหมด แล้วที่อัศจรรย์ที่สุดเมื่อประมาณสักสามสิบกว่าปีที่แล้ว สมัยผมบวชเป็นสามเณรนะครับ ตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่ บ้านสะปันยังไม่มี ไฟฟ้า ไม่มีถนน เดินเท้าอย่างเดียวนะครับ วันนั้นมีใจอยากเดินขึ้นมาตรงนี้ประมาณช่วง บ่ายๆแก่ๆแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วมีเสียงกระซิบ ข้างหูบอกบอกว่า ตรงนี้ ถ้าไม่สร้างวัดไว้วันข้างหน้าที่ตรงนี้จะเป็นของคนอื่น เสียงเย็นแผ่วเบาแต่ลึกเข้าในหัวใจนะครับ ก็เลยตัดสินใจมาทำกุฏิหลังเล็กๆกันไว้ว่าขออนุญาตเจ้าที่เจ้าฐาน เทพารักษ์ ขอมาสร้างวัดไว้ตรงนี้ตามคำบอกของ เทวดาหรือเทพารักษ์ที่ท่านดูแลเหล่านี้เหมือนท่านเห็นนะครับ วันนั้นถ้าไม่มาทำกุฏิกันไว้วันนี้ท่านคิดว่าตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็นรีสอร์ทครับ <laughs> ยังไงก็เป็นรีสอร์ทเป็นวิวที่สวยที่สุดในตรงนี้ ดังนั้นวันนี้ ครับขออนุญาตต้อนรับท่านนายอำเภอบ่อเกลือนะครับท่านวุฒิพงษ์แก้วป่าเฟยนะครับ มาถึงสถานที่แห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้ามาร่วมงานบุญ วางเสาเอกสร้างพระธาตุฆ้องแลนะครับ ที่ความอัศจรรย์นะครับ วันพระขึ้นสิบห้าค่ำจะมีพระธาตุเสด็จลอยอยู่ตรงนี้นะครับ ล่าสุดวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ที่เห็นนะครับ ตอนที่เรามีงานลอยกระทงนะครับ ครับตอนนี้ได้ฤกษ์อันเป็นมงคลแล้วนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอบ่อเกลือนะครับได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ครับทั้งหมดพนมล้อนะครับ
ท่านเรียนเชิญท่านนายอำเภอเลยครับ ครับเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ
ยืนไหว้แล้วจุดเทียนน้ำมนต์เลยทีเดียวเลยเหลือเลิกมันใกล้แล้วจุดเทียนน้ำมนต์ จุดเทียนน้ำมนต์ต่อเลย
โอ้ประเคนขันศีลก่อนได้ไหมครับ
ใช่ใช่จุดจุดจุดด้วยเลยเพราะไม่ต้องลุกมาอีกแล้ว
อ๋อลุกลุกทีเดียวใช่ไหม
ทีเดียวเลยเพราะเลิกมันใกล้แล้ว
อ๋อครับ เอาพระอาจารย์ว่าอาจารย์ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น ครับก็กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอบ่อเกลือนะครับท่านวุฒิพงษ์แก้วปาเฟยที่ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ครับลำดับต่อไปครับเชิญ คุณหมอบอยนะครับนำเข้าสู่พิธีทางพระพุทธศาสนาเชิญเลยครับ
ครับต่อไปนะครับไหว้พระรับศีลพร้อมกันนะครับ อนุพนมมือนะครับ อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอธิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสูงวิสูงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสูงวิสูงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสูงวิสูงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเว ระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภกสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุ วิปติปติปหายาสัมปสัมปติสิทธิยา สัพพะทุกขวินาสายาปาลิตังพุทธมังคลังวิปติปติปหายาสัมปสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาสายาปาลิตังพุทธมังคลังวิปติปติปหายาสัมปสัมปติสิทธิยาสัพพะโลกาวินาสายาปาลิตังพุทธมังคลัง
ภริตวานะเมตังสเมตาภทันตา อาวิกิตาจิตาปริตังพนันโต สัพเพกาเมจรูเปกิสิกาลตเทจันตาลิเค วิมาเน ทีเปละเทจกาเมตลุวนะกหาเนเคหวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวทลสลาวิกเมยกกตปนาคา ติทันตาสันติเกยมุนิวละวจนังสาทโวเมตุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตอาตาริสัญจา
ทวาทาสัญจสหัสเกปัญจสัตตสหัส
สานิ
นามามิสิลาสาหังเตสังธัมมัญจสังฆัญจ
อาทะเลนะ
นามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตุสัพเพอุปัฏฐเว
อเนกา
อันตรายาภิวินาสตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญา
สัญจัญจัน
ตุวิสติสหัสเกทัสสะตสหัสนิ
นามามิ
สิรสาหังเตสังธัมมัญจสังฆัญจอาทะเลนะ
นามามิหัง
นามกาลานุภาเวนะหันตุสัพ
เพอุปัตตเว
อเนกาอันตรายาภิวินาสันตุอาเสสโต
สัมพุทเท
นะโวตาลาสเตอัตตจตาริสสหัส
เก
วิสติสตสหัสนินามามิสิลาสา
หัง
เตสังธัมมัญจสังฆัญจ
อาทะเลนะ
นามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตุสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุอาเสสโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะ
สวาก
กาตาเสวะเตนิตานะโมมหาสังฆสพเพ
สุตาศิลา
ทิทิโนนะโมมาทยาลตาสลตนาตยาสสะนุกังนะโมมากาติทัสสะตัสสะวัตุทยาสพพินะโมภะละปะภะเวนะวินาจันโตภะคะวะนะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสันเตเชนะวิธิมิโหมิเตสวา
เสวนา
จะปะละนังปฏิทานันจะเสวนาปุชาจะปุชานิยานังเอตัมมังคลมุตตมะปฏิรูปเทสวะโสจาปุเพจาคันตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมะปะหุสาจจาสิปัญจวินายโยจาสุสิกิโตสุภา
วาจาเอตัมมังคลมุตตมะมาตาปิตุโอปาทานังพุทธกัลลสะสังฆโหอนา กัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจาธัมมจริยาจายาตกานันจา
สังฆโหอ วจานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอาลาติเวลาติภาปมาจาปนาจสัญญโมปมาโทจาธัมเมโสเอตมังคลมุตตมังคลโวจานิวะโตจาสันตุหิจักตัญญุตากเลนะธัมมสวนาเอตมังคลมุตตมังคันติจาโสวาจาสัตตสัมมานานันจาทัสนังกะเลนะธัมมสกจาเอตมังคลมุตตมังตาโพจาพัมมาจาริยัญจาอริยสัจจานาสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจาเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเม
จิตัญญาส
นากัมปติอาโสกังวิลาจังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวนา
สัพพธัมมาปาราชิตา
สัพพันธโสติกาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติมหามังคลสุตัง มิตาวาหุลังวาสเกสุวายังลัตนาปานิตังนาโนสมังอันติตาถา
คเตนะ
อิตัมเปโบเตลัตนาปานิตัง
เอเตนะสัจเจนะ
สุวัติหนตุกายังวิลากังอามาตังปานิตังยะทัสสะกาสะกยามุนิสมา
นาเตนะธัมเมนะสมาธิกิจเจเอตัม
เมธัมเมลัตนาปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุยัมพุทธเสนโตปาลิวันนาเยสุติสนาสุวัติหนตุเยภุกลาอัตตสังตังปัสสังอาจารย์เอตานิโยกานิหนติ
กินย
สุขตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหาปลานิเอตัมเปสังเกลัตนาปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยสุปโยตามานาสังฆเมนานิกามิโลโกธรรมสัสนามิเตปฏิปตาอามาตังวิหารกามุตาเนโพธิปุชามานาอิตัมปิสังเกลัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขินังปุรานังนวังนาติสัมภาวังวิลตา
ตายันติเก
ภาวะสามิเตกินาพิจาวิรุเนชันตานิปันติทิลายาตายัมปฏิโพอิตัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโต วิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิเทโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาภุคลาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ
ปังสัง
อาสมาพินิเมตัสสะวุธังคังกิเมกะลังโอติตาโกลัสสะเสนามาลังคานานิธรรมาวิธินาชิตาวาโมหินโตตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมาพิโยจิตสะภลติโกลัมปนาลาวะกัมมะกัมมะตตายะกังกันติสุตันตาวิธินาชิตาวาโมหินโตตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังคลานินาลากิลิงกาชวลังอติอันตาภูตังตาวากิจา
มาส
นิวาสุตาลุนันตังเมตัมโพเสกาวิธินาชิตาวาโมหินโตตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังคลานิโอเกตาคากามาติหากสุตารุนันตังภวันติโยชนะปะทัง
กุลิมาราวันตัง
อิเตปิสังฆตมโนชิตาวาโมหินโตตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังคลานิ คาคโมตาลังอิวะกัมพินิยาจินจายังทุตาวาจานาชนะกายมาเจสันเต
โสมาวิเทนาชิตาวามุนินโท
ตันเตทัสสะภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามัติสัจจักวะทะเกตุวะทะพิโล
ปิตามานะ
อติอันตโพธังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเต
ชยมัง
คลานินันโทปนันทพุทธกังวิพุทธังมาเหติพุทเทนะเทระพุทธเกนะ
มาปยันโต
อิโนปเทสาวิธินาจิตาวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิทุกขมา
ทิฏฐิผู้ชาเทนะ
สุตตาหาตังพมังวิสุทธิสุติ
เตปะกาภิตานาญาณคเทนะวิตินาจิตวา
มุนิโนตันเต
สสะภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตกตายโยวัจโน
นาทีเลสาลเตมาตันติเหตวนาเนก
วิวิตานิโจปัตตวานิโมกังสุขังอธิกมายานาโลสัพพโย
กรุณิ
โกนาโตหิตายาสัพพะปานินาโมเลตวะปาลามิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง
อิเตนะ
สัจจวัจเจนะโหนตุเตชยมังคลัญชยันโตโพธิยามุเลสกายานังนา
เรวตโน
เอวังตงปิจโยโหหิชยันสุชยมังคเลอปา
ชื่อ
จิตาปลังเกสิเสปะทาวิ
โภคะเล
อภิเสเกสัพพะพุทธานังอากาปะโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพตัง
สุโหทิตัง
สุขโนสุโมโตจาสุเยตังปัมมาจาริสุปะทะขินากายกัมมังวาจากัมมัง
ปะทะขินัง
ปะทะขินังมโนกัมมังปณิติเตปะทะขินาปะทะขินานิกตวนาลพันตเต
ปะทะขิเน
ทุกขปะจานิทุกขพยาปะตาจานิพยาโสกปะตาจานิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน
เอตาวตาจา
เมหิสัมปตัง
บุญญาสัมปตังสัพเพเทวา
นุโมตันตุสัพพสัมปติสิทธิยา
นังหาทันตุสัทธายา
สีรัง
ละกันตุสัพพตาภาวนาภิลาตาหนตุอาจันตุเทวตาคาตาสัมเพพุทธภลปตาปเจกานันจายังพลังอลหันตานันทเตเจนะละขังปันตามิสัพพโส
ตุสัพพ
มังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธา
โสที
ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพ
สังฆา
นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต